อาสาของมทบ 42 ครับเข้าช่วยเหลือพื้นที่
ครับ เอาลูกครับ ครับ เอา ข้าวเหนียวไก่ก็มี เอามาข้าวเหนียวไก่ ไม่ต้องนะ หรือไม่ใช่ ขอบคุณมาก นั่นแหละ เหนียวไก่มันถังใช่อะ เอา วางตรงนี้ วางตาม ปันเรือกันไม่ท่วมถึงนะ ปันเรือกันไม่ท่วมไม่ถึงนะ นี่ของเติ้ล นู่นของลูกบ่าวนะ
ขอบคุณครับนาย ครับผม
ครับผม ข้าว
ข้าว ครับผม ได้ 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 ได้ครับ โอเค ขอบคุณมาก ขอบคุณมาก ทุกๆ ท่าน
แต่ว่านั่งบนเตียงนู่นบาดใจนะ ตักติดข้าวไปกับเปียกนะ แต่เดี๋ยวนะ เราก็ต้องแลกกัน ครับ แต่ว่าแกนักนี่ ครับ ช่วยทีอ่ะ ครับ ยิ้ม ยังไม่ยิ้มหน่อย ยิ้มหน่อย ยิ้มหน่อย ยิ้มหน้า มา ท่านนายอำเภอ นายอำเภอ รองผู้ว่านะ
ชุดส่วน
แต่กล้าถอดได้หมดนะ เอ้า เดี๋ยวลุงจะกินฟรีให้ดูก่อน ไหนห้าก่อนนะ ฝนตกได้เหรอ
ครับ รองเท้า รองเท้า
บอกก่อน บอกพ่อ จับบอกพ่อ จับมือกันอยู่แล้วครับ ครับ ถ้าวันนี้ ถ้าวันนี้ฝนไม่ตก เรา ติดตามสถานการณ์อยู่ตั้งแต่เมื่อคืนนะครับ หลังจากที่ฝนตกหนักลงมาเนี่ย เราก็ประสานกับทางอำเภอ ทางปลัดรับผิดชอบตำบลนะครับ แล้วก็ทาง ปภ. นะครับ ให้เฝ้าระวัง จากนั้นดูแล้วสถานการณ์ฝนเริ่มไม่มีเค้าว่าจะเบาบาง ทางมณฑลทหารบกที่ 42 นะครับ ที่ค่ายเสนาณรงค์ก็เริ่มที่จะเตรียมการในส่วนต่างๆ